วันศุกร์ที่ 6 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การลบจำนวน 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 กันนะคะ สมมุติว่านักเรียนมีขนมในจานอยู่ 6 ชิ้นนะคะ นักเรียนเนี่ยกินไป 2 ชิ้น คุณครูอยากทราบว่านักเรียนจะเหลือขนมกี่ชิ้นนะคะ นักเรียนจำวิธีที่คุณครูพาคิดได้ไหมคะ ให้นับจำนวนเลขน้อยไว้ในใจนับไปหาจำนวนเลขมาก เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะเอานับ 2 ไว้ในใจ 2 ชูนิ้วทีละนิ้วไปถึง 6 2 3 4 5 6 นักเรียนนับนิ้วตัวเองสิคะ มีกี่นิ้วเอ่ย 1 2 3 4 ใช่แล้วค่ะ นักเรียนเหลือขนมอยู่ 4 ชิ้นนั่นเอง ประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไงคะ6 ลบ 2 เท่ากับ 4 แบบฝึกหัดหน้า 40 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนของรูปที่เหลือในช่องว่าง เดี๋ยวเรามาทำ1ข้อกันนะคะ ข้อ 1 นักเรียนสังเกตสิคะแก้วน้ำมีกี่ใบ 1 2 3 4 4 ใบนะคะ 4 ใบนี่คือตัวตั้ง ทีนี้สมมุติว่านักเรียนดื่มน้ำในแก้วไป 1 ใบ 2 ใบ 3 ใบ รวมทั้งหมด ดื่มไป 3 ใบ คุณครูอยากรู้ว่า นักเรียนเนี่ยจะเหลือแก้วน้ำที่ยังไม่ได้ดื่มกี่ใบ เราอยากรู้นะคะ เราก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอา 4 เป็นตัวตั้ง 4 ลบ กับแก้วน้ำที่นักเรียนดื่มไป 3 ใบ 4 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ นักเรียนจำได้ไหมนับเลขน้อยไปหาเลขมาก นับ 3 ไม่ในใจชูมา ให้ถึง 4 3 ชูนิ้วมาค่ะ 4 น่ะเห็นไหม 1 นิ้วเอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 1 เท่ากับแก้วที่คุณครูไม่ได้กากบาทออกไหมคะ 1 แก้วเท่ากันพอดีเลย แสดงว่า4 ลบ 3 เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ให้นักเรียนทำเองนะคะ การบ้านนะคะ8 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูพาทำ1ข้อนะคะ นับ 2 ไว้ในใจไปหา 8 2 3 4 5 6 7 8 นิ้วชูไว้กี่นิ้วคะ 6 นิ้ว เพราะฉะนั้น8 ลบ 2 เท่ากับ 6 นั่นเอง ข้อ 2 3 และก็ 4 5 ให้นักเรียนทำเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ